สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเศรษฐีให้เพื่อนๆดูอีกแล้วนะโดยการ ลุยลีกคือผมแพ้ไปสองตาแล้วละตัวที่แพ้ไปก็มีแต่ตัววิกนะ เออสายวิกแต่ว่าสายล้มอะยังไม่ได้แพ้แต่ว่าตานี้ได้มาเจอกับยอมราก็มีโอกาสสูงที่เราจะแพ้นะ แต่ทำยังไงได้ล่ะทุกคน เราจำเป็นต้องเจอกันนาง นางคลองทุกแมปเลยช่วงนี้ เราก็อธิษฐานขอให้แบบมันได้วาร์ป ยังไง โอเค แล้วก็มาตรงนี้ต่อ เราก็จะสาบนางนะ บนสิบสองไปลูก โอ้โหไม่ทำอะไรเลยดูอภินิหารของการอวย แปด หกเจ็ดอีก หายไปแล้วหนึ่งโล่นะ โล่ที่สอง โล่ที่สาม ดีนะที่แถวนี้ไม่มีเมืองนาง อันตราย เดี๋ยวขอส่งจี้นางก่อนว่า นางไม่มี นางนางไม่มีกันวิกนะทุกคน เราเป็น เราเบิ้ลสิบสองไปก่อน คิดอะไรไม่ออกก็เบิ้ลสิบสองไปก่อนนะ เบิ้ลสิบสองอีกทีหนึ่ง ลุ้นรองเท้าโล่นะ โอเค ทีนี้เขาก็จะขวางเราได้แค่เกาะนะ โอเคเขาขวางไม่ได้ก็จบ โห โดนอีกเหรอ ก่อนตายยังโดนอะทุกคนลองคิดดู ถอยหลังไหม ลุ้นโจมตี รองเท้าต้องออกเลยสักอย่าง ยังไม่ออกไม่เป็นไร ห้า โอ้โห ซวยแล้วทุกคน โห ไม่ออกเลยนะ มันไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห โดนอุดแล้วทีนี้ อ่า ถือว่าเป็นข้อ ข้อดีและข้อเสียภายในตัวนะ เพราะว่านางไม่สามารถถอยลงตรงนั้นได้ อ่า แบบนี้ก็สวย เราจะมาตรง ตรงนี้อ่ะ รองเท้าโลออกจบ เห็น เห็นอะไรไหมทุกคน ถ้าเราไม่มีโดนแดงคือจบเลยนะ โดนแดงนี่ถือว่าเป็นจี้ในตำนานที่ยังโหดมากในปัจจุบันนะ มาถึงตาที่หกแล้วมาดูกันเลย เวลาก็ใกล้จะถึงเวลาแล้ว ตัวเดิมอีกไหมเรามาส่องจี้กันนะ อืม จำ น่าจะไม่ใช่ตัวเดิมนะ อ่า นางได้เล่นก่อนทุกคน ตัวนี้มันมีถอยหลังด้วย แล้วก็มันมีนี่แหละที่น่ารำคาญ คือผมว่าไอ้ตัวสำคัญสำหรับยอมราอีกตัวหนึ่งที่อีกจี้หนึ่งก็เป็นโดนก๊อปปี้นะ ถ้าเกิดนางไม่มีเนี่ย นางก็ถือว่า ขีดได้เหมือนกัน ปล่อยนางไปทุกคน อืม สลับหลุมเราออกนะ <laughs> ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิด อ่า ทีนี้แหละ กลับหลังหน่อยลูก โอเค ไม่ออก ถ้าเขาถ้าเขาซื้อเขาก็จะขังอีกเราก็จะขังเขาอีกรอบนึงนะ มาดูว่าเขาจะกล้าซื้อไหม โอเค เองกล้าแบบนี้พี่ก็ จะเบิ้ลสิบสอง คือแบบลุ้นมากนะ คือลุ้นให้แปลนยานเราออกอะ แต่มันก็ไม่ออกเลยอะ เดี๋ยวก่อนเราจะทอย หก หกไม่ออกเลยทุกคน มาดูเขา โอเคถือว่าเขายังพลาดอยู่นะ เราไม่ให้ทุกคนดีนะที่เรายังไม่ใช้การ์ด วาร์ปไหมวาร์ปเลยไหมรองเท้า อ่ารองเท้าออกนะ โดน ออกอีกไหมรองเท้า ชอบสาบคนอื่นนะใช่ไหม โดนสาบเองบ้างรู้สึกยังไง โดนสาบเองบ้างรู้สึกยังไง หืมสาบคนอื่นบ่อยดีนัก หนีเลยล้มละลายไปเลย เจอแต่ยอมรานะทุกคน รู้สึกว่าสามตอนนี้เราจะเจอแต่ยอมรา อ๋อกดก่อนก็ได้สงสาร อ่านางได้เล่นก่อน นางมีอ่าตานี้ไอตัวนี้มีนี่ด้วยนะมี มีดาร์กบ้านโล่นะที่มันป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายจากคีมูล แต่ก็นางไม่มี มันไม่มีโดรนเออนางไม่มีโดรน เราไม่ขออะไรมากขอแค่ตาแรกมันวาร์ปก็พอ มีโล่มาแล้วทีนี้ ยังไง อ้าว โดนเราผุดนะ อ่าอยู่ตรงนี้อะดี ไม่ไป ทีนี้เราจะลอง เขาเรียกว่าอะไร ลองล้ม ลองวิกเขานะ เราจะสาม อืม โอเค มาตรงนี้ทุกคน อันตรายเหมือนกันนะ จะว่าไปแล้ว เราจะต้องทำทุกวิถีทาง โอ้ย ทำไปได้ยังไง จะยึดฉันเหรอ กู้ไปเลยทุกคน กู้ไปเลย ทำได้แค่นั้นแหละเธอ อะไรเอ่ย ลุ้นรองเท้า เดี๋ยวนะ สี่ โอ๊ย ถอยกลับหลังเฉยเลย อุตส่าห์ดีใจ อย่าเบิ้ลพอ โอเค พลาดแล้วแต่ก็ยังกลับมาพลิกเกมได้นะ เรามาลุ้นกันที่ตาสุดท้ายนะทุกคน หวังว่าเราจะเจอตัวที่แบบ ไม่ใช่ยอมราแล้ว เจอยอมราติดต่อกันหลายตามากเลย อ๋อ ตานี้เป็นไกแอร์แทนนะ ไกแอร์น่าจะเป็นดูด ได้เล่นก่อนอีก อ่า มีโดรนด้วยนะ โอ้โห <laughs> สวยแล้วทุกคน อ่า นางมีสลับหลุมใช่ไหม นางก็ถอยพลาดเหมือนกันนะ มาตรงนี้ก่อน เรามาตรงนี้นะ เก้า ถ้าจะเล่นวิกนางเป็นไปได้ยากทุกคน นั่นมาแล้วทุกคนหายนะมาเยือน ฮะสลับหลุมยังไม่ออกนะเดี๋ยวเรามาดูกันสลับหลุมของเรา กลับเมืองเชิด สลับหลุมเรามี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ วาร์ปไหม วาร์ปแล้วก็ดูด ทีนี้หมดแล้วนะเรา ยังไงเราก็โดนทีเนี้ย อธิษฐาน ป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยชีวิตหน่อยลูกโอเค กลับเมืองไหม เชิดแน่ทีนี้ทั้งดูทั้งเชิด ดอกกุหลาบ ฉันไม่ชอบดอกกุหลาบเธอจะเอามาให้ฉันทำไม ติดคุกไปเลยไอเวน เดี๋ยวก่อนนะ เบิ้ลหน่อยลูก โอเค สวยอยู่สวยอยู่ เจ็ดนะทีนี้ เจ็ดสวยอยู่ทุกคนภาวนาขอให้เขา อย่าไปลงที่ที่เรา อธิษฐานไว้โอเค ยังไง เขาทำอะไรเราไม่ได้นะเมืองเราก็ให้เขาทำไป เรายังมีโล่อยู่ อย่าบอกนะว่าจะไป ยังไง เรายังมีโอกาสทุกคน จะทำยังไงโอเคนางเลือกที่จะวัดใจกับเรานะ อ่าสลับหลุมนะทีนี้ อย่านะ โอเคใช้ เราจะใช้อ่าใช้การนะตอนนี้ วาร์ปไหม ไม่วาร์ปไม่เป็นไรขอให้เบิ้ลสิบสองให้ได้ โอ้โหลืมไปทุกคน แต่จำเป็นต้องใช้นะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้แล้ว เขาน่าจะไปขวางเรานะ หรือไม่ก็ไปอุด โอเคแบบนี้ถือว่าเป็นการดี โหชนะได้ยังไงงง งงเลยทีนี้งง <laughs> เห็นไหมทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ชนะเก้าตาได้อย่างแบบ โคตรภูมิใจ ในความเก่งของตัวเอง เห็นไหมแปดร้อยเพชรไปเลยทุกคนนอนเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตาม อ๋อ ผมลืมไปอีกอย่างนึงทุกคน ผมได้ลีกแล้วก็เออ ผมจะรวมการ์ดให้เพื่อนๆดูด้วย อ่า เรื่องรวมการ์ดขอให้เป็นคลิปต่อๆไปดีกว่าเนาะ แต่ว่า ตอนนี้ถือว่าให้เป็นลีก bye bye ไปละ เพราะว่าผมยังไม่อัพเพราะดูทองสิ น่าจะไม่พอ เดี๋ยวผมจะหาทองมาอัพอีกทีนึง bye bye